จีจีจีแค่นี้ที่กับกูที่เหลือมึงคุมเออให้วีคุมด้วยไอเออให้วีอยู่ด้วยเออ
ขนุนกับไฮโลได้ใช่ไหม
มีด้วยนะโอเค
เออขนุนไพโลซูซูกิอยู่กับมึง
เออชีวิตกู
แล้วผมมาแนว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปไปห้าสี่สามสองไปลิงดีวิ่งดีเราเฮียอะไรล่ะไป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 
ไอสายอาร์ม
ลิง Power Monkey
Power Monkey
เกมนี้มัน stamina ไหมเนี่ย
มีมีมี
น่าจะมี
มีมีมี
ปิงผมสามร้อย
มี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 ปืนสายปืนสายมี
ชื่อจริงชื่อจริงไอไฟชื่อจริงไอไฟไปเข้ายึดลงฟาร์มนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวที่เหลือเข้าบ้านเข้าใจไหม
ลง
ไอชื่อจริงไอไฟเข้ายิงเข้ายึดลงฟาร์มเลยที่เหลือเดี๋ยวพวกกูครับเดี๋ยวเข้าบ้าน
โอ้ย
เข้าฟาร์มเออนั่นแหละ
เอออยู่ที่สองสิบ
โอ้ยเชี่ย
สิบสองสิบ
ไอ้เชี่ยกูมันแกว่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ผมลืม mission ชิบหายละ
แล้วคุณเฟิร์สใส่หมวกสีฟ้ามาเนี่ย
เออหมวกนักเทนนิสน่ะ
ใส่มาไหม
เฮ้ยคุณไม่เข้าใจหรอกนักเทนนิสมันอยู่ในสิ่ง
ในหัวใจ
เขาตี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 
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้าเหมือนคุยแล้วปั๊บปั๊บคุณสาสอนใจไม่ดีหาที่ cover ก่อน
เอาแล้วเขาเขาเอาเขายึดหน่อยเขายึดก่อนเขายึดก่อน
ไอ้ก่อนมันเดี๋ยวผมขอปรับกราฟิกก่อน
โอเคเขายึดเขายึดก่อนระวัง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 
เดี๋ยวผมขอนอนพักก่อนขอนอนพักก่อน
เดี๋ยวเขาเป็นคนจัดระเบียบใหม่เดี๋ยวเขาเป็นคนจัดระเบียบใหม่
ไม่ไม่มีเสียงเท้าเดินด้วยนะระวังด้วย
เชียเอ้ยทหารรัสเซียตีผี Ukraine ด้วยเฮ้ย
ไฮโลมึงอยู่ไหน
เราในเชี่ย stamina หมดเลยชิบหายเลย
จะมี Ghost of Cave มาช่วยพวกเราไหม
กูบอกให้มาลงฟาร์ม
ไม่มีหรอก
สองสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์
โอเคที่เหลือที่เหลือเขายึดนี่อยู่ใช่ไหม
กดเดี๋ยวกัน
บ้านผมขึ้นบ้านนะ
เออ
โอเคสองหนึ่งศูนย์ช่างมัน
ก็ฟิกเต็มที่เลยนะ
ใครได้มาอยู่ชั้นสองบ้านผมหน่อยผมไม่ผม
เราเขาอ้อมมาเราไม่รู้ว่าเขากันอ้อมหน่อยก็ดี
อย่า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 
กันระวังตัวแฟงอ่ะ
ใครเปิดประตูบ้านวะ
ศูนย์ลิงด้วย
กูเปิดเองกูเปิดเองกูกูจะอยู่ชั้นหนึ่ง
ผมคุณเฟิร์สนะ
ไอ้โหลเลยปักศูนย์ลิง
อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงไอ้
อ๋อไฮโลผมอยู่กับไฮโลนั่นแหละ
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ย
เริ่มยิงแล้วเริ่มการยิงแล้ว
ตามยิงกันแล้ว
เฮ้ยโอเค
มันจะระเบิด what the fuck
ไม่ใช่ระเบิด
เอ้ย
สบอก
what
รอนะอาจจะเป็นลูกระเบิดเฉย
เออชุดผมชุดผมเออหนึ่งศูนย์
ตอนนี้ผมคิว
ๆชุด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 เคนโดนตีเหรอ
มีเก่งดนตรี
เคนน่าจะโดน
เคนโดนตีเอ่อไม่ได้ทำเคนครับชุดชุดไอไฟไอไฟเดี๋ยวไอไฟพยายามเข้าไปช่วยเคนหน่อยนะเออ
ตรงตรงข้าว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 
ทุกเข้าทุกเข้าไอเชี่ยทุกเข้าทุกสังหารยิงดิยิงดิไปทุกสังหารไปทุกสังหาร
กูสังหารยิงแม่งเลย
ทุกสังหารไปทุกสังหารไปทุกสังหารจำไว้จำไว้ถ้าสมมติเรามีที่กำบังแล้วฝั่งศัตรูไม่มีมีแค่ทุ่งหญ้ายิงเลย ปรับตัวเองดีๆนะ
สองศูนย์มีบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะมีอยู่ข้างในตัว
ผู้หญิงผมผู้หญิงผู้หญิงผมยาวใครวะ
เล่นนะ
ไอ้พวกศัตรูศัตรูศัตรูมีโบ
ไหนอยู่ตรงไหน ตรงไหนตรงโซนไหน
ใครว่าผู้หญิงผมอยาก
ตายแล้ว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 มันแอบแฝงเข้ามาไอ้เหี้ยตายแล้ว
โอเคโอเคไม่ได้ไปเข้ามา
มันใกล้มืดแล้วมันใกล้มืดแล้ว
ไม่ใช่ชิบหายแล้ว
ไฟไฟไม่ต้องไฟไม่ไปไปไม่ต้องไปไอไอไอเคนถอนแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยววัน
โรงงานเยอะมากในโรงงานเยอะมากระวังระวัง
โรงงานเลยเหรอ
ออกออก ไม่มีนะ mission ชิบหายแล้วมาเวทกงแมน
ไอ้
ทั้งแม่ง
คือไอ้ขนุนปรับแค่สามวันนี้ก็ได้
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนผมเห็นการเคลื่อนไหวในบ้านในหมู่บ้านตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวพวกให้กูกูกูอยู่บนหลังคาแค่นั้นแหละ กูว่าไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ผู้หญิงไว้ผมยาวใส่โบกูก็งงอยู่ใคร เลยจิตดูเอาโอ้พวกแม่ง
ผมไม่เข้าใจทำไมทำไมทำไม
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้างบอกมาบอกมาได้ไหม
ทำไมเราไม่ยังคิดวะ
นี่มึงฝัง
เอ่อ ที่สองร้อยยี่สิบสองตรง
แหนมแหนมชุดผมขอแยกชุดได้ไหม
ซาเวส
แหนม
สองร้อยยี่สิบสองซาเวส
ที่ไหนนะ
ครับ
ครับ
สองร้อยยี่สิบสองสองร้อยยี่สิบสองโอเค
เออ
สองร้อยยี่สิบสองโอเคสองร้อยยี่สิบสองเข้าใจแล้ว
เออเสียจีเสียจี
ในหน้าต่างในหน้าต่าง
เสียงฝั่งเราฝั่งเราฝั่ง
หน้าต่างบ้านหน้าต่างบ้านหน้าต่างบ้าน
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย ที่เสียง
ร้อยยี่สิบสองอ่ะหน้าต่าง
ชิบหายแล้วผมต้องไปก่อนนะใจ common sense ก่อนนะทุกคนผมขอ เอ เอฟ เค แป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยไปนะขอขอกระโดดหน่อยโอเค
เฮ้ยแหนมขอย้ายวีซีนะ
ยาบีซีอะไร
ย้าย วี ซี ชุดกูอ่ะชุดกูอ่ะ
โอเคโอเคโอเคได้ได้โอเคเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเราดีเราดี
เอ็ก อี เอ็ก อี คุณยศสูงสุดผมไม่
ครับ
อ่าตรงตรงหมู่บ้านตรงหมู่บ้านมีแค่นั้นแหละ
นะ
ตรงตรงบ้านตรงบ้านที่คุณคุณเฝ้ากันอะไฮโลมันมีตัวมา ผมอยู่บนหลังคาบ้านนะ
กูอยู่กูอยู่ในโรงงานนะ
แม่งโมเดิร์น โมเดิร์นกลุ่มนี้เป็นของคนไทยปะ
ของทูบารูนั่นแหละ
โอเค อ๋อเห็นว่าเขาอยู่ละ ยิงกูเหรอไอสัตว์ฮะยิงกูเหรอไอสัตว์จะยิงกูเหรอไอเหี้ยดิ
เออ ในภูมิในตรงตรงร้อยแปดสิบ
อ่าอ่าตรงตรงที่ที่ผมเจอคือที่สอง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 ศูนย์ ที่สองสองสองศูนย์
ประมาณประมาณที่เซาอ่ะประมาณที่เซาลองมองดู มันจะตัวดำๆหน่อย
แม่งข้อเสียมากไม่ทำตัวเองผิวผิวเขียวแต่ลืมไปว่าใส่ไม่ใช่ตัวเองจะดำ
เฮ้ยทำไม damage มันกระจอก จี ที
ฝั่งแม่งแม่งไม่ค่อยจัดระเบียบเลยแม่งแต่ก็ช่างมันเถอะ ฝั่งเราแม่งโคตรแบบ
ใจเย็นน้องชายอย่ายิงผม แล้วก็คนกัน สองร้อยสี่สิบมาในในเมืองเอในเมืองของเป็น โฮเทลอ่ะ
ทิศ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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์เห็นไหมครับ ทิศหนึ่งหกศูนย์ เดินไปหลังต้นไม้เมื่อกี้ เดี๋ยวกูเห็นอะไรไกลๆตรงนั้น
เออมีหรือไม่มี
โดนโดนโดนที่หนึ่งหกศูนย์ไกลๆไกลๆเลย ตัวหนึ่งตัว ทางลัดตาย
กูเกือบยิงขนุนและไอ้สัตว์ยิงหมา
โอ้ยผมฆ่าไปหนึ่ง
สวยสวยสวย
ฝั่งเราตายผิดคนแล้ววะ
มันอยู่ในป่าเยอะชิบหายอ่ะร้อยแปดสิบ
ฝั่งนู้นฆ่าไปสองแต่ฝั่งเราฝั่งเราฆ่าเขาไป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 สาม
เออในในป่าร้อยแปดสิบ
สลบหนึ่ง ในป่าร้อยแปดสิบผมรู้อันนี้ผมยิงสกิลไปอยู่แป๊บ
มีสามตัวไหม
ๆอืม
เหมือนจะมีสามตัวนะ
เฮ้ยสามตัวสามตัวเห็น มารับเพื่อนมารับเพื่อนเดินทางมารับเพื่อน หลังเข้าเหรอ
ไม่ไม่
เฮ้ยนายป่านายป่านายป่า นายป่านายป่านายป่าหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ กำลังเดินเข้าพุ่มไม้เดินเข้าพุ่มไม้ไปแล้ว เสียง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 ฮิตเสียงฮิต
อุ้ยตก
อ๋อห้าสองละ ฝั่งโน้นตายไปไปไปใส่เอ้ยไปสี่ ฝั่งฝั่งเขาฆ่าไปสองหรือว่าเขาเขาเสียเปรียบเยอะละ โอ้ฉิดหัวฉิดหัว
ตก
อ๋อคุณเอง ไม่นำชั่นเริ่มมองยากละ ไม่เริ่มมองยากเลยเว้ย
คุณคุณมองรอบตัวตัวเองเลย
ไอ้ไฟไอ้ไฟอย่าไอ้ไฟไม่เข้าตีเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยวเราตอนเช้าก่อนแล้วค่อยเริ่มเข้าตีอีกทีหนึ่งเข้าใจไหมตอนนี้
โอเคโอเคโอเค
อ่าว่าเฝ้าเฝ้าเฝ้ากันอยู่ผมเก็บไปสองแล้ว
โอเคดีดีดี
ทิศทิศหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เห็นยิงมา
โอ้โอ้ติดติดหน้าต่างตัวอ้วนเกิน
กดไปอยู่ระวังอ้อมนะนะอ้อมมันจะมา
กู
กระสุนไม่เชื่อม กระสุนผมเริ่มหมดแล้วคำตอบ งั้น
เออเดี๋ยวผมไปแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปขอให้
งั้นงั้นเราเราทำเป็นแบบผีผีเป็นผีหายตัวไหมแล้วก็แบบรอมันชาร์จเข้ามา เออ
ไม่มีกระสุน
เฮ้ยระเบิดให้มาข้างหลังปะ ข้างหลังเขายิงยิงกันอยู่เลย ส่วนผมเหลือห้าสิบสี่อ่ะ เฮ้ย
ไอ้นั่นใครวะ
อ่าอ่าหลังบ้านหลังบ้านแม่งโผล่ขึ้นมาแม่งโผล่จะยิงผมโดนผมสวนกลับไปตายแล้ว
โอเคโอเคผมเห็นแล้ว
ป่าสามเลยเว้ย แม่งหันมาตกใจหมดไอ้สัตว์ ทิศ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 สองหกศูนย์สองหกศูนย์สองหกศูนย์มีด้วยผมขอเปลี่ยนตำแหน่งละ
ไม่รู้กี่มองในป่าไว้นะ โอเคโอเค
เขาอยู่ผมผมไม่ปลอดภัยแน่ ผมเอาว่าผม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 หลังบ้านหลังเล็กๆใช่ไหมเอ้ยโรงแรมผมผมผมเองผมเองผมเอง
ในเมืองในเมืองในเมืองฝั่งเราหมดเลย
ฮะ
รอบบริเวณแดงเอลงลง
ถ้ายิงใส่หลังคาบ้านที่เอ้ยไม่ยิงใส่ตึก นี่มีตัวที่โดนระเบิดตายไปมั้ยเพราะผมจำผมปาระเบิดใส่อยู่น่าจะเต็มเต็มเลยแหละ ไม่ห้า อ่าผมฆ่าไปสาม คุณฟวยฆ่าไปหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่ง
ทำไมที่กูมึงจะตอบจังวะ
ไม่ผมฆ่าสาม
เออ เออช่างมันเถอะฆ่าไปเถอะ
เออฆ่าฆ่าไปเถอะ ไม่มันไม่เออมันมัน เดี๋ยวเราขึ้นหลังคากัน หลังฝั่งบ้านตรงข้ามแม่งมา
save กระสุนไว้หน่อยนะ
เดี๋ยวกระสุนมาแล้วกันกระสุนผมเหลือน้อยแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราต้องไปเป็นคนเข้าตีให้ได้ด้วย
เวลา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 เห็นแกแล้ว เอ้ยในบ้านในบ้านใคร ในบ้าน เออแล้วเดินอยู่เดินอยู่ ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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  วายวายวายไม่ได้ใส่ skin tone สีดำเหมือนกู
ไม่ไม่คุณคุณรู้ไหมไดวิชั่นสีดำไม่ก็ดำไม่ก็ดำกว่าเดิมอีก
อืม
แม่งโง่หรือไงแต่งตัวสีเขียวก็ได้เปรียบไอ้ห่าแบบตัวเองโดนแบบตัวเองเล่นงานเองกูขับชิบหายเลย
ขนุนอยู่ในบ้านคุณเกือบยิงขนุนละ นับสอง อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงน้ำใจ
เสียงบ้านครับ อ่าไม่ผมไม่ได้เปิดนะ
ใครวิ่งเข้าไปในบ้านตรงนั้นวะ
แล้วใครเปิดประตูอะ
โอมโอมโอมเปิดโอมเปิดโอมไม่ได้เปิด
บ้าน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 ดังแถวไหน
ไอ้
ข้างหน้าฟาร์ม
เห็นตรงตึกมันเหมือนตึกป่ะตึกตรงสองศูนย์เออตรงนั้น
อ้าวเว้ยเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นผมเห็นไฟวะผมว่าผมว่าผมว่าไม่จุดไฟแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่ไฟที่ไฟที่ไฟหนึ่งแปดหนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ก็เดินมาอ้อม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 กลับเป็นอะไรหนึ่งศูนย์ศูนย์แล้วมา
ยิงเหี้ยตายไหม
หนึ่งจุดห้าใช่ไหมใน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  magazine ไม่รู้เท่าไหร่ไงไงมันเขียนว่า never never full ก็ถือว่าเหลือเหลือเยอะอยู่
กูดีต้อง
น่าพยายามน่าพยายามน่ามันน่าจะพยายามไปรวมกลุ่มกันเห็นไรสัตว์ตัวหนึ่งนะ
ไอ้เหี้ยรัสเซียมันทำไมมันกระจอกอย่างว่ามันยิงโง่ๆให้กูยิงอ่ะอะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะทิศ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 สองหกศูนย์สองศูนย์ไปฝั่งนู้นก่อน
หกศูนย์
สองศูนย์ที่เสาที่เสาเสาอ้อมสี่ตัวอ้อมไปทางไหนอ้อมอ้อมไปเสริมว่าฝั่งฝั่งตรงข้ามว่าทางหาทางเอ้ยอ่าร้อยร้อยก็คงอ้อมมาหาเราแหละใช่มันไม่อ้อมไปอีกทางหนึ่งวะ
ไอ้ไฟเป็นไงบ้าง
เออ
อ่า
แต่กระสุน
ดีดีดี
ชิบหายแล้วกูมีแค่อโบบกล่องเดียวอ่ะเดี๋ยวกูวิ่งไปให้
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งโดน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 
ใช่ใช่
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหน้าตัวหนึ่งเอ้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอากระสุนไปให้ป่ะนึง
ขอหน่อยขอหน่อยรัวๆเลยกระสุนโคตรน้อยเลย
มันมีแค่กล่องเดียวนะ
อ่า
ไอ้วางไว้ไหนวางไว้ไหนผมผมผมมาผมมาแล้ว
ไพไพโลไพโลขนุนแล้วก็
ตรงตรงลงลงน้าก็ได้ไปวางข้างในลงน้าก็ได้
เอ้ยผมวางผมวางข้างในโรงงานนะโอเคโอเคมีแค่กล่องเดียวนะสามร้อยสามร้อยกระสุนใช้ให้คุ้มโชคดี
อ่าคุณ
กู drop ไม่ได้กู drop ไม่ได้เอ้ยเอ้ากู drop ไม่ได้เอ้ากู drop ไม่ได้
ไพโลไพโลสองศูนย์ตรงนี้ตรงบ้าน
หายแล้วผม drop ไม่ได้
ขอทำไม่ใช่กันตอนเช้าละ
ชิบหายแล้วผม drop ไม่ได้ผม drop ไม่ได้
เริ่มเริ่มเช้าเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแค่นั้น
ผม drop ผม drop ไม่ได้
เฮ้ยตัวนึงตัวนึงตัวนึงหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหกศูนย์มอบอยู่มอบอยู่มอบอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงพุ่มไม้
เอางี้เออเดี๋ยวไอ้ไฟไฟฟังกูนะเดี๋ยวกูจะลองพยายามพอดลองพยายามตีโอบไปช่วยนี่ดูโอเคนะเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยพวกกู
สองตัวสองตัวสองตัว
โอเคเริ่มเริ่มปฏิบัติการต่อ
เอ้ยฝากฝากฝากยิงทดแทนหน่อยผมเติมกระสุนหน่อย กระสุนผมเหลือผมเหลือยี่สิบห้าแล้ว
ไพโลทุ่งทุ่งข้าวไพโลทุ่งข้าว ทันไหม
เดี๋ยวขอหาที่หาที่ยิงดีๆ เอาหาใกล้ๆยิง
มอส นี่กูกระจอกยิงไม่โดนขนาดนี้เลยเหรอ ตรงรถตรงรถไพโลไพโลตรงรถ กูปาระเบิดไพโล ระเบิด กูกูตกใจขนุนอีกแล้วไอ้สัตว์
ตาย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 มันเอ้ยเอ้ยหลังคาบ้านหลังคาบ้านหลังคาบ้านทิศทิศสองหกศูนย์สองสองแปดศูนย์เฮ้ย
โอเค เฮ้ยโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วตรงตรง
อ้าวผมอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายตรงบ้านผมตรง
มันตาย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 
เกิดระเบิดยังมา ที่เกิดระเบิดที่ตรงที่ตรงเกิดระเบิดอ้าวมันตายเพราะระเบิดเหรอ
มันตายมันตาย ตายตาย
โอเคโอเค ของเขาหน้าตายเยอะอยู่มั้ง
นะตอนนี้ทางขวาทางขวามือเฮ้ยเชี่ยไอสัตว์ยิงกับต้นกูไอไอเกตไอไอระวังนะทางขวาทางขวาทางขวาไม่มีคนละ
แปดแปดสิบสิบคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ
ถอยละ
แปดเก้า สิบเหลือเหลือเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเหลือเก้าคนอะฝั่งเขาเหลือเก้าคน
เฮ้ยทำไมชีวิต เหลือเหลือกระสุนกันกี่เหลือกระสุนกันเท่าไหร่บ้าง
ผมผมผมตายแล้วผมผมคามิกาเซ่ตัวเองไป
อุ้ย
ฝั่งเราก็ตายได้เยอะอยู่นะแต่ตรงเอ้ยเดี๋ยวบอกก่อนตรงอาหารบ้านที่ผมปะทะกันมาให้เห็นเลย
มาสิ
ทำไมเขาแบบ ทำไมเขายิงเขาเขาเขาแบบเขาแบบเอาไอ้นี่จังเลยวะ ฝั่งนู้นก็ตายเยอะ ฝั่งเราอ่าฝั่งเราตายไปหนึ่งสองสามสี่ สี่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  ตายสี่
ไม่มีกระสุนนี่แหละปัญหา
จริงแต่ฝั่งเขาเขาเอ้ยฝั่งเขาเขาไม่รู้เขาเกิดไหนกันนะผมไม่เห็นเขาเลย ฝั่งเขา despawn ผมไม่เห็นจำนวนเขาเกิดเลยเขาไปเกิดตรงไหนกันวะ Ukraine กับกราฟอสเหรอ
ตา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 
ฝั่งเขาฆ่าไปได้ประมาณสอง สี่ฝั่งเราฆ่าได้เป็นสิบเลย
โหเราต้องไปช่วยเคนละไปช่วยแหนมเลย มาตามมาตามมาตามมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณคุณเฟิร์สบอกก่อนนะคุณถอนกำลังพวกมันจะแห่เข้ามาเลยนะ ถ้าถอนกำลังมันจะแห่เข้ามาเลย
มันเหลือกี่คนมันเหลือกี่คนถามนี้ก่อน
อ่าผมตายนั่นเหลือเหลือแค่สาม
ไม่ไม่เช็คเช็คเช็คให้ผมหน่อยว่ามันศัตรูเหลือกี่คน
ผมผมถ้าล่าสุดนะมันมีตัวอ้อมเข้ากำแพงแล้วผมผมผมโดนผมโดนมันยิงตาย
ไม่หมายถึงนับ
ผมยิงตัวหนึ่งไป
นับจำนวนของ
ฮะ
score kill อะแล้วไปนับแล้วไปนับเอแบบนี้ score kill ของ
อ่า score kill score kill ทั้งหมดเราฆ่าไปทั้งหมดสิบเอ็ดคน
อ่าแล้วแล้วศัตรูทั้งหมดเหลือกี่คน
อ่าหนึ่งสองสาม สี่อ่าเดี๋ยวนะสิบเอ็ดคนไหมเดี๋ยวผมนับนับจำนวนคนตายก่อนผมนับมั่วๆนะผมไม่รู้นะแต่แค่แค่เดาไว้ก่อน
อ่านับไปเลยนับไปเลยนับไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ชุดแหนมชุดแหนม
สิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเหลือเจ็ดคนฝั่งเขาต้องข้ามเหลือเจ็ดคน อ่าโอเคตามตามมาแล้ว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 ฝั่งเราตายห้าคนแล้ว
ตามมา เฮ้ยกูระเบื่อ ไอ้ปลาสมก อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ไอ้เดี๋ยวผมไปบอกไอ้ซูซูกิไปบอกชุดแหนมว่าผมตีผมเข้าตีให้
อ่าเออเออคุณคุณเข้าตีใช่ไหม
อ่ะคุณไปบอกแหนม ไอ้ปลาระเบิดปลาปลามีมีสมกก็ปลามีระเบิดก็ปลา
โอเคโอเคผมบอกแล้วผมบอกให้แล้วผมบอกให้แล้ว
แรงดีแรงแรงแรง อีกแล้วชิบหายไอ้ตัด
เอาค่ะ
ฝักดิเชฝักเอาไหม
อ้าวแหนมตาย ผมเหลือหกคน ฝั่งอ่า ตายอีกหนึ่งคนละเจ็ดละ
อ่าเยอะกันจังวะ
ฝั่งเขาฝั่งฝั่งเขาแล้วชาร์จฝั่งเขาก็ชาร์จเรานะ
โอเค
ส่วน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 ใหญ่จะเป็นตัวเก่งๆของทีมเขาอะที่เขาฆ่าส่วนใหญ่จะเป็นทีมเก่งของเขาอย่างเดียว ที่เขาฆ่าได้อะ
มันเป็นไง ไอ้ชิดกระสุนหมด โอ้กระสุนหมด <laughs>
อ่าตายคนหนึ่งละแปดละทีมเราตายไปคนละ
เออโอเคกระสุนเหลือกันเท่าไหร่บ้าง
หนึ่งสองสาม
สามสิบกระสุนไอ้
เฮ้ยหกคนเหรออ๋อทีมเราตายหกคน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 มาก่อนครับมาก่อน
สิบเก้า
อ่า โอเค
เฮ้ยมึงก็มาสิพระเจ้าช่วย
สามสี่ห้า
ไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ
เราฆ่าสิบสอง ฝั่งเขาฆ่าเท่าไหร่วะสองเอ้ยเดี๋ยวนะ สี่หก อ๋อเจ็ดเจ็ดเจ็ดฝั่งเขาฝั่งเขาฆ่าเราเจ็ดคนแต่ฝั่งเราฆ่าเราฆ่าเขาไป แปดสิบสิบสามเออสิบสามศพ
ไม่มีกระสุน คุณเป็นรายงานให้หน่อยว่า คุณเป็นรายงานทั้งหมดให้หน่อยว่าไม่มีกระสุนแล้ว
โอเคได้ได้ได้
ชุดผมพวกชุดพวกเราไม่มีกระสุนแล้ว โอเคปาถอยบ๊ายบาย กูไม่มีปืนพกกูมีแค่ เอ เค
ไอ้ไฟเป็นไงบ้างละ
กระสุนหมด เข้าตีต่อไม่ได้
ชิบหายละ
โอเคกูตาย
อ้าวชิบหายแล้ว
แต่กระสุนหมดตัวละ
อ้าวชิบหายแล้ว
เอาทั้งนั้นเอาสองสองคนนั้นสองคนนั้นก็กระสุนจะหมดกันละ
อ่าไม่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 ลองกลับลองลองวิ่งกลับไปฐานก่อนดูดิว่ามีกระสุนหรือเปล่าถ้ามีกระสุนก็วิ่งกลับไปลองวิ่งกลับไปฐานดูถ้ามีก็นั่นแหละแต่ถ้ามีก็เอาไป
รัสเซียเต็มเมืองคุณมีระเบิดไหมปาระเบิด
รัสเซียเต็มเมืองโอ้ my god โอเคฟังมานะโอเคโอเคเดี๋ยวผมก่อน
กูตาหน้ากูจะเอาเป็นหน่วยกระสุนมาแล้วไอ้เหี้ย ถ้ามีรอบสอง ตัดลำบากที่ไม่มีกระสุน
ปาได้ไกลนี่หว่ารู้งี้เล่นระเบิดตั้งแต่แรกดีกว่าอีกน่าจะฆ่าเป็นหมู่เลย
ใช่ใช่ใช่